เคยบอกกิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมอย่างครับโครงการครับ
คาแคร์ล้างรถครับ
ตามโครงการนั้นคืนคนดีสู่สังคมนั่นก็
แม่นครับ
อ๋อแต่เดิมนี่แยกกันอยู่ที่ลุ่มมันก็ฮะ
ครับผม
ที่ทางเข้าปากทางเข้า
นั่นคาแคร์หนึ่งครับนี่คาแคร์สอง
คาเทสหนึ่งอันนี้คาเทสสอง
ปากแค่หนึ่งละแต่ตอนนี้เปิดตรงนี้ตัว
ครับผม
คือมายะบนวัดเลยมันก็ฮะ
ครับครับ
ไม่ครับ
เดี๋ยวนี้เริ่มมาเมื่อใดแล้วฮะ
วันที่1ครับที่1
วันที่1 มีนานะ
ครับผมแล้วครับ
1 มีนาที่ผ่านมา ครับ แล้วก็ตรงนี้เริ่มทำงานกันกี่โมง
7 โมงกลับมากันแล้วครับ
7 โมงก็มาแล้ว แบ่งมายะแพ้กันกี่คนครับมายะกันกี่คน
มันมีอยู่10 กว่าคนนี่ก็เนาะ
10 คนครับ
10 คนครับ
10 คน เริ่มตั้งแต่7 โมงไปแล้วเยอะเลิกกี่โมง
6 โมงเย็นครับ
เริ่ม 6 โมงครับ
เลิก6 โมงเย็น อ๋อครับ แล้วก็ ค่าบริการตรงนี้คิดจะได้ครับ
มันเป็นตามอัธยาศัยนะครับ
ก็ ตาม
ตามอัธยาศัย
ทำบุญตาม
ครับ
5 บาท 10 บาท
อัธยาศัยครับ
ครับผมแล้วแต่ทำบุญนะครับ
3 บาทขึ้นเหรอ ฮะ
แล้วแต่ทำบุญนะครับ
แล้วแต่ทำบุญ
ครับ
3 บาท 30 บาท 50 บาท
ได้หมดครับผม
ได้หมดเลยนะครับ
ครับผม
โอเคตอนนี้เขาต้องแยกทุกคันกันดีจอได้นี่
ไม่ครับญาติทุกครั้งนะครับ
แยกทุกคันเลย
ครับ
เสร็จแล้วพอเจ้าสมมติเจ้าของบนไปอยู่เขาก็ล่างให้อยู่
ครับ
แหละ
ครับ
แล้วก็แล้วแต่ว่าบนจะบริจาค
ครับ
โอเคนะฮะ เอาไปดูการทำงานบนสักหน่อยนะครับ ตรงนี้นะฮะ การนี้เกือบจะแล้วแล้วกัน
การที่มันแล้วครับผม
เสร็จแล้วครับเจ็ดแห้งแล้วครับ
แล้วแล้วเนาะ
มันเจ๊งแห้งนะครับ
เสร็จแล้ว
อ๋อ7 แห่งแล้ว
ครับ
เราไปดูกันต่อไปนะครับ ผมกันแดงนะฮะกันนะ
เฮ้ยยังไม่ได้ล้างอะพี่พี่ไม่บอกไงเดี๋ยวผมล้างให้แป๊บเดียวแป๊บเดียวพี่ แป๊บเดียวรอสักครู่
ครับก็เป็นบริการของ ทางกลุ่มเป้าหมายนะฮะ ที่ มี ขาดโอกาสทางด้านการมีงานทำนะฮะ ก็ได้รับการช่วยเหลือจากหลวงพ่อ พบโชคนะฮะ
มาจากจันทบุรีครับมาจากจันทบุรี
ครับ ก็ มาบริการ ล้างรถให้ คิวตีเลยนะครับ ตอนนี้นะฮะ กำลังล้างให้ทางรถทาง จันทบุรีนะครับ ซึ่งเป็นรถของ นักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวที่วัดห้วยปลากั้งนี่นะครับ ซึ่งเดิมเปิดบริการให้ที่ ติดถนนบายพาสด้านล่างนะครับ แต่ขณะนี้ได้ขยายมาสาขา2นะครับ ที่ด้านบนบริเวณ ลานจอดรถ ของวัดห้วยปลากั้งนะฮะซึ่งท่านจะสังเกตเห็น วัดห้วยปลากั้งนะฮะ หลวง กวนอิมพบโชคแล้วก็ โบสถ์วิหาร เจดีย์นะครับ ก็เป็นกิจกรรมการช่วยเหลือสังคมนะฮะของทางวัดห้วยปลากั้งครับก็คือหลวงพ่อพบโชค ติสวังโสนะฮะซึ่งเปิ่นมีกิจกรรมหลายกิจกรรมนะฮะที่ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสผู้ขาดโอกาสต่างๆนะฮะอย่างตอนนี้ก็กำลังล้างรถให้กับ
อันนี้มาจากจันทบุรี
นักท่องเที่ยวจากจันทบุรี
ครับผมมาจากจันท
นี่จากเจ้าของรถครับ
ครับเจ้าของรถ
เป็นไงให้มาเที่ยวนะครับตอนนี้
มาเที่ยวมาตั้งแต่วันที่13มาชัยนาทวัดส้มฉุนแล้วก็มา
อ๋อ ครับ
พระธาตุผาเงาวันที่17มีพระ500รูป
อ๋อครับ
เราก็เลยมาพักอีก2 คืนก็เลยมาวัดห้วยปลากั้ง
ครับ ครับเป็นไงบ้างครับของวัดห้วยปลากั้งหลวงพ่อเพิ่นช่วยเหลือสังคม
ดีครับ มารอบ 2แล้วครับเหมือนที่คอเลยกวนอิมพันมือครับ
ครับ ก็ได้พันมือนะฮะโครงการนี้ของหลวงพ่อเป็นไงบ้างครับท่านมีความคิดเห็นยังไงฮะ
ก็น่าจะดีอยู่นะครับ
ดีนะได้ช่วยเหลือ
ครับทำบุญด้วยสบายใจด้วย
ทำบุญ นะครับก็อันนี้ก็คือนักท่องเที่ยวนะฮะที่มาจากจันทบุรีนะครับก็มาเห็นโครงการดีๆของหลวงพ่อพบโชคนะครับทิศสว่างโสเปิ่นได้ให้โอกาสกับกลุ่มผู้ด้อยโอกาสทางด้านการมีงานทำนะครับตกงานห้องบ่มีงานทำห้องนะครับเป็นผู้ที่ผ่านพ้นโทษมาจากเรือนจำห้องผู้ได้โอกาสอื่นๆนะครับได้มีการมีงานทำซึ่งก็พบว่ามีกลุ่มเป้าหมายอยู่เป็นร้อยคนนะครับเนาะนะครับเข้ามาช่วยกันตรงนี้ก็50-60 คนแต่คิดว่าอนาคตข้างหน้าก็คงจะเป็นร้อยแล้วเนาะแต่ตอนนี้ก็เพิ่มมาขึ้นเรื่อยๆนะครับทางกลุ่มเป้าหมายเขาก็ได้เข้ามาสู่อ้อมอกอ้อมกอดของหลวงพ่อพบโชคทิศวังโสที่ได้เปิดโอกาสให้กับผู้คนนะฮะได้มาช่วยเหลือสังคมได้อาเป็นอาสาสมัครนะครับอย่างที่ท่านเห็นนี่ก็เป็นกำลังช่วยกันทำงานกันอยู่นะครับมาดูการทำงานของทีมงานของอาจารย์พระอาจารย์พบโชคนะครับที่ในการทำงานอันนี้อยู่บนวัดเลยนะครับนะตรงหน้ากับโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาล
มาใช้เนี่ย
หลังไม้อย่างนี้นะฮะซึ่งก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับก็ทำให้ผู้คนได้มีโอกาสมีการมีงานทำนะฮะตอนนี้รถของฝรั่งได้ล่างคนก็ทำได้ล่างเลยโอเคนะฮะแต่ตอนนี้ ก็เป็นกิจกรรมที่ สำคัญนะฮะที่น้อยคนจะเห็นกิจกรรมดีๆที่นะฮะ ที่วัดห้วยปลากั้งนี่นะครับสำคัญพระอาจารย์พบโชค ติดสวังโสนะฮะหันล่างรถทุกคันเลย ทุกคันที่มาจอดนะครับ เพราะว่าเจ้าของเป็น จะว่าอะไรอนุญาตหรือบ่อนุญาตเป็น ล่างหมดเลยนะฮะ แต่ว่า ตอนกลับทาง นักท่องเที่ยวก็จะ บริจาคนะครับให้กับทีมงาน ฮะก็บริจาคตามศรัทธานะครับ อันนี้ก็ ผมเพชรคนเหนือนะฮะได้มานำสิ่งดีๆ ที่ อยู่ในสังคมไทยเราภาคเหนือตอนบนนี้นะครับ ว่า มีใครทำความดีอย่างพองนะครับตอนนี้พระสงฆ์ พระอาจารย์พุทธโสติสมังโสก็ได้คิดได้เริ่มโครงการนี้ขึ้นมานะครับคือล้างรถ50 บาท20 บาทนะครับ ล้างรถบริการราคา5 บาทขึ้นไปนะฮะแล้วแต่ศรัทธานะครับบางท่านก็คือ50 บาท30 บาท100 บาท ก็ตาม กำลังศรัทธาตามอัธยาศัย ที่เพิ่นว่านะฮะ วันนี้ผมขึ้นมาที่นี่ผม นำเรื่องราวดีๆนะครับมาบอกมากล่าวให้กับสังคมสาธารณชนได้รับทราบ กิจกรรมดีๆที่ทำขึ้นที่นี้นะครับ ที่วัดห้วยปลากั้งอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับผม